ทุกๆท่านกดลิงก์ที่ปักหมุดเอาเจ้าเจ้าของส่งดาวติ
ส่งบ่ได้ติเอาขึ้นมาสั่น
ส่งหาสิบดวงเลยขอบขอบคุณซอที่ส่งดาวให้ห้าสิบดวงนะครับ
เอาขึ้นมาส่งขึ้นมาได้บ่
ซอแต่งซอแต่งตัวหน้าเหมือนเด็ก จริงๆเขาก็หน้าหน้าเด็กอยู่แล้ว อรดีเป็นคนที่หน้ามีแก้ม หน้าไม่โยกนะครับ ถ้าคนหน้าโยกนี่มันหน้าเท่านี่
น่าอยู่คือ
หน้าโยกคือหน้าดู
ฝนตกจะ มืดเปิดมืดเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ทำไมไม่ค่อยเห็นยายวึงเลยเอาแล้วก็อยู่หันลามีวึงก็ได้ แล้วก็อยู่หันลาเซลมาอยู่น้ำข่อยเด็กจังใดข่อยอยู่กับเมียข่อยแหม่ มึงเจ้าก็ถามแปลกพิลึกอีกนะ เหมาเหมาไลฟ์สดเดือนพฤษภาคมก็คือจะเป็นเดือนสุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วนะครับ และทีเนี้ยเดือนมิถุนายนเราจะไม่มีเหมาเหมานะครับเดือนมิถุนายนเราจะมีแค่ไลฟ์วันที่ยี่สิบหกเป็นวันปิดฤดูกาลแล้วเป็นวันเกิดของผมและเราก็จะ เอาเงินทั้งหมดนะครับไปทำบุญนะฮะมืออื่นไปทั้งชลบุรีไปน้ำบอบางคน ไปด้วยไหม ไปน้ำบอ ไปน้ำบอมืออื่น
พรุ่งนี้แอนอยู่อุดร
<laughs> เอาบินแรงกันเลยตัว
เนี่ย
ซอก็จะกลับอุดรเลยใช่ไหมครับ
ใช่
วันแรกที่ต้องแยกกันหลังแต่งงาน
หนูมีแค่นี้ใช่ไหมคะ กระเป๋าม่วง
เอาเมื่อเหมือนหล่น ก็ว่าท่าอย่างก็ได้ แต่งงานแล้ว
อ๋อ <laughs> เป็นยัง
ยังไหน
ที่แรกเพราะว่าแม่นอันข่อยสิอยู่นี่ข่อยสิบินมาที่แรก
ปลาทิว ปลาทิวกระดาษ
นั่น
นี่เป็นกวาง
บินมาสั่นให้จัง
นั่นแหละ
พี่ก็คิดว่าหนูจะบินไปลงอุดรแล้วให้ไปรอรับ
เออนั่นนี่
เออ
เออ
จะได้ไม่เมื่อย
มันก็ได้เลยพูดถึงอ่ะ
จะได้ไม่เมื่อยกันหน่อย
ว่าพรุ่งนี้
อ๋อได้ได้
อืม
ต้องเอาต้องเอาเสื้อผ้าไว้
แล้วเดี๋ยวให้พวกพี่กลับมาส่ง เสร็จจากพระรามสาม
อืมบินสักบ่ายโมงเรานอนได้อยู่นี่ถึงเที่ยงตัวเองก็หาไฟบินสักบ่ายสาม บ่ายสองบ่ายสามไปลงอุดร เขาก็เราตื่นจากนี้เที่ยงก็ไปส่งตัวเองสนามบิน
แล้วพี่บอยก็ออกไปงานชลบุรีเลย
บ่มีข้อแม้
อืมเขาไปส่งตัวเองสนามบินแล้วเขาก็ไปชลบุรีเลยถูกต้องพี่แบงค์แบบฉลาดมากเลย
เอาต้องไปส่งไปส่งสุวรรณภูมิไงพี่บอยก็
เออ
วิ่งมอเตอร์เวย์ไปเข้าบ่อวินเลย
อย่าว่าสุวรรณภูมิเถาะ
เอามันจะเพราะว่าถ้าขึ้นสุวรรณภูมิมันจะไปบ่อวินเลยไง
เออนั่นไงเออก็สุวรรณภูมิพี่ก็ไปบ่อวินเลยมันก็จะได้นั่งไทยสมาย อีหลี